ก็กลับมาแล้วสำหรับ Blox Fruits รหัสกากไปรหัสเทพนะครับทุกคนเออก็ อี พี นี้ก็ อี พี ห้า แล้วครับ เราจะมาทำ quest Dojo นะครับทุกคนเออก็จะมาทำปืน Dojo แล้วก็ทำดาบ Dojo แล้วก็จะมีหมัดมังกรนะครับเอาจริงมันไม่เชิงปืน Dojo หรอกมันน่าจะเป็นปืนมังกรหรือเปล่าไม่แน่ใจเออเอาเป็นว่าเราจะมาทำ quest ทั้งหมดแปด quest นะครับทุกคนใน อี พี นี้นะครับซึ่งเผ่าเราไม่สามารถทำได้ใน อี พี นี้นะครับมันจะยาวเกินเอาเป็นว่าเผ่าแยกคลิปแล้วกันโอเคนะ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องผมนะครับแล้วก็ไปติดตามคลิปกันเลยไม่ใช่ดิไปดูคลิปเออไป ก่อนจะทำนะครับเราก็ต้องมาฟาร์ม mastery หมัดให้ครบห้าร้อยก่อนครับซึ่งตอนนี้ผมไม่ครบนะครับก็ต้องไปฟาร์ม mastery หมัดให้ครบห้าร้อยก่อนนะครับถึงจะทำได้นะทุกคนโอเคไป let's go bro โอเคครับที่แรกที่ผมเลือกที่จะมาฟาร์มนะครับลองมาฟาร์มที่เกาะเค้กก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็จะมาฟาร์มบอสบิ๊กมัมนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็น monster ด้านล่างนะครับซึ่งพูดตรงๆเลยเวลเพิ่มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคนซึ่งจริงๆผมจะมาตีบอสบิ๊กมัมนะแต่มันยังไม่เกิดครับทุกคนโอเคนะ โอเคครับระหว่างรอไปนานพอสมควรอยู่ก็บอสเกิดแล้วนะครับทุกคนโอเคลองไปตีดูนะครับว่า mastery หมัดมันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคตัวนี้อาจใช้เวลาหน่อยในการตีนะเพราะว่าผมใช้ผล gravity ซึ่ง mastery ยังไม่เต็มด้วยนะ โอ้ยครับซึ่งรันทดมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่า mastery ผล gravity มันยังไม่แบบว่ามันยังใช้ skill ได้ไม่ค่อยเยอะเออ ซึ่งมันกดได้ไม่กี่ท่านะครับซึ่งเราก็ตายบ่อยพอสมควรนะแต่ผมจะตัดออกให้หมดเลยแล้วก็แบบเอาแบบไวๆเลยเออมา โอ้โหกว่าจะตายให้ผมได้นะครับซึ่งมีคนมาช่วยตีนะครับอันนี้ผมไม่รู้จักนะครับทุกคนก็เป็นผู้เล่นในเกมนี่แหละเขามาช่วยผมตีนะแต่ที่รู้ๆคือแม่งมันบวกมาแค่สาม mastery แบบน้อยมากเอา หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มาฟาร์มที่เกาะสุดท้ายนะครับเกาะใต้ทะเลนะครับฟาร์ม monster นะครับทุกคนเออก็ตอนนี้ก็ mastery สี่ร้อยแปดสิบสอง แล้วนะครับทุกคนก็ใกล้เสร็จแล้วใกล้ได้แล้วเออไม่ใช่ใกล้เสร็จใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว ก็มาฟาร์มตอนนี้ผมใช้เวลาตอนนี้ก็นานพอสมควรนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนกดติดตามเออเอาเป็นว่าทุกคนครับผมพูดเร็วไปหรือเปล่านะครับผมจะพูดช้าๆให้นะครับทุกคนโอเคนะเออเดี๋ยวผมจะพูดช้าๆให้ก็ได้อ่ะมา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 เราจะไม่ทำเสียงแล้วมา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 เราแบบช้าๆเลยเออ นี่เวลสี่ร้อยเก้าสิบเก้าละ โอ้ยครับตอนนี้เราก็ใกล้จะเวลห้าร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคเวลห้าร้อยแล้วไปกันต่อ โอ้ยครับเราก็ใช้เวลานานพอสมควรครับตอนนี้เราก็เวล mastery หมัดครบห้าร้อยแล้วนะทุกคนเออก็ตอนนี้นะครับเราสามารถรับ quest Dojo ได้แล้วนะครับทุกคนก็คือทำ quest Dojo นั่นแหละเออก็คือเราต้องทำนั่นแหละไม่ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออมันต้องทำ quest ให้ครบแปด quest ก่อนนะครับถึงจะอัปเกรดแล้วก็ไปสามารถไปแบบไป craft อาวุธได้เนาะเออไป โอ้ยครับก็มารับ quest quest แรกนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ มันน่าจะอ่านว่า White Blade หรือเปล่าครับ ซึ่ง quest นี้นะครับให้เรามาเกาะสุดท้ายนะครับ มาตามผมได้เลยนะครับ ทุกคนก็มาตรงตัวนี้เลยครับ monster ตัวสุดท้ายหรือว่าเลเวลสุดท้ายนั่นเองนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยมันต้อง monster ห่างจากเราไม่เกิน สิบ เอ้ยไม่เกิน หนึ่งร้อย ใช่ไหมเออซึ่งมันจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย นะครับทุกคนสำหรับ quest นี้นะครับ เราต้องทำ quest ฆ่า monster ตรงเนี้ยทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ ทุกคนก็ตามนั้นนะครับ ทุกคนโอเคนะ และอีกอย่างนะครับ ทุกคนไม่จำเป็นต้องมาฟาร์มตามผมที่จุดจุดนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนอธิบายง่ายๆ ก็คือเลเวล monster กับเลเวลเราเนี่ยห้ามห่างกันเกิน หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ทุกคนนะ เออ โอ้ยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำ quest ครบ ยี่สิบ ตัวแล้วนะครับ ก็มาส่ง quest นะครับ ทุกคนตามนั้นคือจบเอ้ยไม่เอา เราไม่ก๊อปเขาดิเออ ก็เสร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็กด White Blade เข้าไป แล้วก็กดเคครับ เห็นไหมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกดเคมเข้าไปเลย โอเคครับได้แล้วนะครับทุกคน ก็มาต่อกัน quest ที่สองนะครับ ทุกคนก็ quest นี้นะครับ เราต้องเข้า Sea Event นะครับ ทุกคน ซึ่ง quest นี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะให้เราตีเรือผีทั้งหมดสามลำนะครับ ทุกคนก็เลือกตีได้เลยนะครับ ทุกคนโอเคนะ ตรงนี้ก็เป็นการตีเรือผีทั้งหมดสามลำนะไม่น่ายากนะครับ ทุกคนโอเคนะต้องเป็นเรือใหญ่เท่านั้นนะทุกคน ก็ต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่แน่ใจจริงๆครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็เห็นอะไรผมก็ตีหมดอะแนะนำว่าเห็นอะไรก็ตีหมดไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับ ทุกคนก็มันจะทำให้เราเสร็จ quest ง่ายกว่า เอาง่ายๆไม่ต้องไปเลือกอะเออเห็นอะไรก็ตีหมดหมดไปเถอะตีตีไปเถอะเออนั่นแหละ ตามนั้น ก็ประมาณนั้นครับทุกคนนะ ก็หลังจากที่เราทำ quest เสร็จนะครับ ก็ให้มาส่ง quest เลยนะครับ ก็เป็น quest ที่สองใช่ไหมโอเคครับ ก็ส่ง quest ไปแล้วครับ เหมือนจะเป็น yellow braid นะครับ ก็คือสีเหลืองครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าภาษาไทยคือผ้าอะไรนะครับ ทุกคน เออ ก็กดเคลมไปเลยครับ เมื่อกี้เห็นไหมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือทำ quest เสร็จนั่นแหละ มา ก็ได้มาแล้วครับ ทั้งหมดสองสีนะครับ ก็เป็นสีเหลืองกับสีขาวก่อนเลยนะครับ ทุกคน นี่ไง สีเหลืองกับสีขาวสองอัน โอเค ไปกันต่อ ก็มารับ quest ที่ สาม ต่อเลยนะครับ เหมือนจะเป็นผ้าสีส้มหรือเปล่า orange นะครับ ทุกคนก็สำหรับอันนี้นะครับเหมือนจะเป็นเอ่อเอ่อสำหรับอันนี้นะครับ เหมือนจะเป็นแบบว่า trade ผล เออ trade ผลปีศาจนะครับ ซึ่งก็ trade ได้ที่แมนชั่นนะครับ ทุกคนก็ขอตัวมา trade ผลละกันนะครับ ทุกคนโอเคนะผมก็มานั่งรอคนมา trade ผลด้วยนะครับ ก็พอมา trade ผลนะครับ ก็มีคนเสนอผลเพนมานะครับ ซึ่งผมก็เอาผลพระกับผลชีเร็กไปแลกผลเพน เอาจริงตอนนั้นก็ไม่รู้คิดดีหรือคิดอะไรก็ไม่รู้ เอาว่าคุ้มไม่คุ้มก็คอมเมนต์มาหน่อยละกัน แต่ผมเห็นว่าคุ้มเพราะว่าผมอยากเล่นผลเพนแค่นั้นเลย โอ้ยครับ trade เสร็จแล้วนะครับ ไปส่ง quest กันเลย โอเคครับก็กด Orange Base นะครับทุกคนโอเคแล้วกดเคลม ได้แล้วนะครับ สีส้มโอเคนะได้สีส้มแล้ว ไหนวะนี่ไงสีส้มอ้าวไม่เข้า อ่าอยู่ไหนวะ ก็ส่ง quest แล้วนี่มาไม่ใช่นะครับทุกคนก็คือมันยังไม่เข้าตัวนะครับต้องรอ cooldown แป๊บนึงน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์มันหน่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันจะเข้าย้อนหลังให้นะครับนี่ไงมาแล้วจริงๆด้วยมาได้ทั้งหมดสามสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคไปกันต่อ โอ้ยครับพอดูถึงจุดๆนี้นะครับทุกคนก็สามารถทำ quest ใหม่ได้ในวันถัดไปนะครับซึ่งมันต้องมี cooldown สิบสองชั่วโมงนะครับทุกคนก็ตอนนั้นก็ตอนดึกแล้วนะครับผมก็เลยไปนอนนะครับแล้วก็ตื่นมาทำวันถัดไปนะครับทุกคนเอาเป็นว่าพักผ่อนนั่นแหละเออเจอกันวันถัดไปนะครับผม
ขอนอนแป๊บนะครับทุกคนเจอกันใหม่อ่ะ
โอ้ยครับเช้าวันใหม่นะครับตอนนี้เราก็สามารถรับ quest ได้แล้วนะครับทุกคนนะเออโอ้ยครับก็มารับ quest เป็น quest ที่สี่นะครับก็จะเป็น Green Base นะครับก็คือสีเขียวนั่นแหละนะครับทุกคนก็ตอนนี้
ได้เลยแล้วกัน นะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับทุกคนก็เหมือนจะเอา เข้า Sea Event เออใช่เหมือนจะเข้า Sea Event อีกแล้วนะครับทุกคนก็เหมือนจะให้เราไปทะเลเขตที่หกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะใช่ก็เราต้องไป Sea Event เขตที่หกนะครับแล้วไปอยู่เป็นเวลาประมาณสองนาทีนะครับทุกคนก็จริงๆประมาณสองนาทีแหละมั้งแต่ว่าผมอยู่เกินนะครับเพราะว่าเอาชัวร์นะครับเอาชัวร์ทั้งหมดห้านาทีนะครับทุกคนก็อยู่ใน Sea Event เขตที่หกประมาณห้านาทีเอาชัวร์นั่นแหละไม่อยากกลับมาทำใหม่อีกรอบนะทุกคน
โชคดีที่เราได้เจอกัน โชค ดีที่เคยร่วมสร้างฝัน เข้าใจ ทุกสิ่งที่เธอทำ
แต่ทุกคนก็ทำแค่สองนาทีก็พอแล้วน่าจะได้แหละ
เคียงกันเพื่อรอวัน
โอ้ยครับหลังจากนั้นก็มาส่ง quest นะครับทุกคนนี่ไง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกดเคลมได้แล้วสีเขีย้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเคม ได้แล ว
ว้าวว้าวว้าว
ไหนวะ
มามาดูกัน ไหนวะ
อ่านี่
นี่ไงสีเขียวโดโจเบต green
ครับได้สีเขียวปลดล็อกสีเขียวแล้วครับทุกคน
โอเคได้สีเขียวแล้วทำ quest ต่อไปเลยละกัน
ครับปลดล็อกสีเขียวโดโจกรีนโอเคครับต่อ
ไป ก็ quest ที่ห้านี้นะครับก็คือ
ต่อเลย
Blue Base นะครับทุกคนก็เหมือนจะให้เพื่อนทิ้งผลปีศาจให้
ที่ห้านะครับ ก็คือมันต้องให้เพื่อนเนี่ยทิ้งผลให้เรา
ก็คือให้เพื่อนสุ่มผลแล้วเราก็เก็บผลแล้วก็ทิ้งให้เพื่อนคืน
มันให้ใครก็ได้ครับเอา
ประมาณนั้นนะเออสำหรับ quest นี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าให้เราทิ้งผลปีศาจให้เพื่อนหรือให้เพื่อน
พบเรื่องราวที่เราเอื้อมสู่เพื่อตัวเองจะไปขอความรักจากใครว่าเธอจะเกิดที่ประทับเกิดที่รักฝากใจ
ทิ้งผลปีศาจให้เรา อันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็ลองทำทั้งสองอย่างดู เออมันน่าจะได้แหละมันได้มันได้เลยมันได้เลยมันได้เลยไม่ใช่น่าจะ
ตามไป
ตรงจุดจุดนี้นะครับก็คือให้เพื่อนมาช่วยหรือว่าจะเอารหัสสำรองมาก็ได้นะแต่ผมใช้รหัสสำรองนะทุกคน
แล้วก็จะ
ก็มาส่ง quest ที่ห้านะครับทุกคน Blue Base นี่ไง ร้อยเปอร์เซ็นต์กดเคลมไปเลยได้แล
เควสเสร็จแล้ว เฮ้ยโอ้เค
วได้มาห้าอันแล้วโอ้โห
นะครับทุกคน
ก็ก่อนจะไปทำ quest ที่หกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าผม
นี่ครับ
มีทั้งหมดกี่สีแล้วครับตอนนี้นะครับก็เหมือนจะมีทั้งหมดห้าสีแล้วครับเมื่อกี้เหมือนจะได้สี
นี่
ฟ้ามาอันใหม่นะเออโอเคไปทำกันต่อเลย โอ้ยครับมาถึงจุดๆนี้ใช่ไหมครับทุกคนก็ผมมาถึงขั้นที่ห้าแล้วนะครับสามารถมาอัปเกรดหมัดได้แล้วนะครับทุกคนมันก็จะปลดล็อกสามารถอัปเกรดหมัดได้แล้วครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับซึ่งเอาแท่งไฟมาอัปเกรดนะครับแต่ผมไม่มีแท่งไฟนะครับทุกคนโอ้ยครับ quest ที่หกนะครับทุกคนก็รับ quest เลยนะครับทุกคนโอเคนะซึ่งมันจะให้เราไปคุยกับ Elite Hunter นะครับที่เกาะกลางนะครับทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็จะรับ quest Elite Hunter ทั้งหมดสามครั้งนะครับทุกคนก็ ให้รับทั้งหมดสามครั้งอ่ะเออซึ่งตอนเนี้ยมันรับไม่ได้ครับผมจะทำการเปลี่ยนเซิร์ฟในการหา Elite Hunter นะครับทุกคนก็ใครจะใช้ยังไงก็ได้จะรอก็ได้หรือว่าจะอะไรก็ได้ครับแต่ผมจะย้ายเซิร์ฟเพื่อหานะครับมันจะได้รวดเร็วนะครับทุกคนโอเคก็นี่ไงรับได้แล้วทุกคนโอเคก็อยู่ที่เกาะเต่านะครับทุกคนก็ตัวนี้นะก็ขอจัดการแบบรวดเร็วเลยละกันครับ ส่วนตัวที่เหลือนะครับก็จัดการอีกสองตัวนะครับเราก็ครบแล้วนะครับทุกคนทั้งหมดสามตัวนะทุกคนก็ไปตีกันให้ครบแล้วกันเออก็จะทำ quest เสร็จนะครับทุกคนก็คือฆ่า Elite Hunter สามตัวนะทุกคนนะโอเคส่ง quest เลยนะครับตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วครับแล้วก็ไปส่ง quest ที่เกาะไฮดราอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนอาจจะพูดไวหน่อยนะทุกคนก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันแรปเออติดแรปไงช่วงเนี้ยเออก็มาส่ง quest ครับทุกคนก็จะเป็นตรงนี้เลยส่ง quest ครับเห็นไหมครบร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยกดเคลมไปเลยโอเคได้แล้วครับทุกคนได้สายสีม่วงแล้วโอเค โอ้ยครับเดี๋ยวมาเปิดให้ดูครับเรามีทั้งหมดหกสายแล้วนะครับทุกคนเอานับเอาเองแล้วกันเอาไปว่าครบหกสายละเออนั่นแหละไปกันต่อโอ้ยครับซึ่งวันนี้เราทำทั้งหมดสาม quest ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือมันจำกัดวันละสาม quest นะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมทำไปทั้งหมดสาม quest แล้วต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน โอ้ยครับก็เช้าวันถัดไปนะครับทุกคนก็คือวันใหม่นั่นแหละผมก็สามารถรับ quest ได้แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็น quest ที่เจ็ดนะครับเป็นสายสีแดงนะครับทุกคนก็เหมือนจะให้เราไปทำอะไรเอ่ยไปเข้า C Event หรือเปล่าใช่ครับเหมือนจะให้เราเข้า C Event อีกรอบหนึ่งครับทุกคนรอบนี้ก็อาจจะดุเดือดนิดหน่อยนะครับทุกคนแต่ก่อนจะไปก็ขออนุญาตมาสุ่มเผ่ากันแล้วกันครับผมตั้งใจเพื่อจะมาหาเผ่าฉลามนะครับทุกคนเพื่อจะได้ล่า C Event แบบง่ายๆนะครับทุกคนโอเคนะ ซึ่งการล่า C Event ครั้งเนี่ยมันจะให้เรามากำจัดบอสเลือดแสนห้านะครับทุกคนซึ่งเราไม่จำเป็นต้องล่าบอสเลือดแสนห้าก็ได้นะครับสามารถไปล่าเจ้าทะเลสามตัวที่เกิดพร้อมกันทีเดียวสามตัวก็ได้นะครับทุกคนแต่ซึ่งผมหาไม่เจอไงผมก็เลยต้องมาล่าบอสเลือดแสนห้าแทนนะครับทุกคนโอเคนะเข้าใจตรงจุดนี้นะครับทุกคนก็บอสเลือดแสนห้านะครับอาจจะฆ่ายากนิดหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งใครใช้ผลไม่ดีก็อันนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนผลเอาแล้วกันครับซึ่งผมก็จะทำการต่อเลือดมาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็อาจจะมีสูตรของแต่ละคนครับซึ่งผมเนี่ยก็จะถอยเอาระยะนะครับเพื่อยิงแบบไกลๆเอาครับเพราะว่า skill ของผลผมเนี่ยสามารถยิงระยะไกลได้นะครับก็กำจัดมันได้โดยใช้ skill Z นะครับก็คือยิงเอานั่นแหละเออเอาไปว่าได้แล้วครับทุกคนก็ไปส่ง quest ที่เกาะไฮดราเลยนะครับทุกคนไป โอ้ยครับมาถึงเกาะไฮด้าแล้วนะครับทุกคนก็มาส่ง quest นะครับก็จะเป็น นี่ไงครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นสายสีแดงเออลิ้นพันไปหน่อยแต่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสายสีแดงครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาเจ็ดสายครับหรือว่าเสร็จ quest ทั้งหมดเจ็ด quest แล้วนะครับทุกคนโอเคนะประมาณนี้นะทุกคนก็เหลือสายสุดท้ายครับก็คือสายสีดำนะครับทุกคนก็เป็นสายสุดท้ายแล้วแล้วก็เป็นสายที่แปด quest Dojo เราก็จะเสร็จแล้วครับทุกคนซึ่งเราสามารถรับ quest ได้แล้วครับก็คือมันจะให้เราเนี่ยไปที่เกาะลาวานะครับทุกคนซึ่งเราจะต้องไปเก็บกระดูกที่เกาะลาวานะครับก็ตรงจุดๆนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าผมใช้เวลาในการหาเกาะลาวาเนี่ยประมาณ สามสี่ วันครับซึ่งเราเนี่ยหาไม่เจอจริงๆนะครับ สองสาม วันแรกเนี่ยคือเราหาไม่ได้จริงๆครับทุกคนก็อาจจะช้าเพราะว่ามันใช้เวลาหานานจริงๆครับซึ่งผมกับเพื่อนเนี่ยพยายามหาแล้วครับแต่ว่าก็ไม่เจอจริงๆครับสำหรับวันแรกนะเออเราก็ต้องแบบว่าเลื่อนไปวันถัดไปนะครับก็คือเป็นสาเหตุที่ผมลงคลิปช้านะครับทุกคนเข้าใจผมหน่อยนะเออก็มันใช้เวลาในการทำนานจริงๆนะครับทุกคนโอเคนะตามนั้นนะทุกคนก็เข้าใจกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมหาเกาะลาวาให้ดูนะครับทุกคนโอเคนะ โอ้ยครับและในที่สุดเราก็เจอเกาะลาวาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็วันที่สามสำหรับการหาเกาะลาวานะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยหาเจอก็จริงนะครับแต่มันไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าผมอะลงครั้งแรกก็คือแบบเล่นครั้งแรกอะไอเกาะลาวาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้ trick อะไรยังไงนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นครับ monster มันไปตีหัวกะโหลกเนี่ยซึ่งมันไม่ดีสักเท่าไหร่ครับก็คือเราพลาดไปรอบนี้ครับต้องทำรอบใหม่เออก็ขออภัยด้วยละกันนะครับทุกคนตรงจุดนี้นะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมจริงๆนะครับทุกคนเออก็คือต้องมารอบใหม่นั่นแหละต้องหาเกาะใหม่เอาง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือต้องหาเกาะใหม่เออ
ไม่ได้แล้วนี่ เกือบเยอะจัด
ก็ก่อนไปครั้งนี้นะครับเพื่อนผมให้ผมเนี่ยมาคราฟไอเนี่ยไอตะเกียงอะไรเนี่ย ทำให้แบบว่าเรามีโชคในการเจอไงทุกคนเออก็ไม่รู้มันช่วยจริงหรือเปล่านะแต่น่าจะช่วยแหละทำให้เจอง่ายโอ้ครับตอนนี้เราก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ผมต้องบอกก่อนเลยว่า quest นี้นะครับก็คือ quest เก็บกระดูกนะครับทุกคนก็คือเราจะต้องเก็บกระดูกทั้งหมดสามอันนะครับทุกคนเอาง่ายๆก็คือ quest ที่แปดนะครับก็คือ quest เก็บกระดูกนะครับทุกคนก็คือกระดูกของเกาะลาวานี่แหละเออทุกคนก็เอาเป็นว่าผมทำ quest นี้ผ่านแล้วกันนะครับทุกคน
ใช่ไหม เออ
โอ้ครับก็สำหรับ quest นี้ครับก็คือให้เราเก็บกระดูกไปทั้งหมดสามอันนะครับทุกคนใครจะเก็บเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็เก็บเยอะนั่นแหละเออเอาง่ายๆเก็บแค่สามอันก็พอนะครับ โอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับผมก็มาส่ง quest นะครับทุกคนก็นี่ครับกดเคลมไปเลยนะครับก็จะได้ผ้าสีดำมาแล้วนะครับทุกคนก็เป็นสีสุดท้ายเป็น quest ที่แปดของ quest Dojo แล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับก็คือเราได้มาทั้งหมดแปดสี่เหรียญที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เอาเป็นว่า quest Dojo เราทำเสร็จทั้งหมดแปด quest แล้วนะครับทุกคนโอเค โอเคครับ ใครดูถึงตรงนี้นะครับ คือผมทำ quest Dojo เสร็จหมดแล้วนะครับทุกคน ต่อไปนี้ก็คือผมจะทำปืนทำดาบ แล้วก็อัพหมัดนะครับทุกคน แล้วก็จะไปหาเกาะลาวาด้วยนะครับทุกคน เอาจริงก็เป็นช่วงเสริมของท้ายคลิปนะครับทุกคน โอเคนะ ก็ก่อนที่จะทำอะไรนะครับ ผมก็ขออนุญาตฟาร์มแท่งไฟไว้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็จะทำ quest แท่งไฟนั่นแหละ เอาง่ายทำ quest ฟาร์มแท่งไฟอ่ะ เออ มันจะสุ่มทั้งหมดสาม quest นะทุกคนก็แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะครับทุกคน ก็จะมีอยู่สาม quest นะครับที่มันจะสุ่มเจอนะทุกคน แล้วก็ไปทำกันเอาเองนะครับทุกคนว่าเราจะได้ quest อะไรนะ ซึ่งมันไม่ยากหรอกครับทุกคน เอาง่ายๆ มันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับทุกคนตรงจุดๆนี้นะ ก็อาจใช้เวลาเยอะเลยแหละ ไม่นิดหน่อยอ่ะ เออ ก็ขออนุญาตฟาร์มแท่งไฟไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ตามนั้นนะ โอ้ยครับตอนนี้เราก็ฟาร์มแท่งไฟมาได้หกสิบแท่งแล้วนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเยอะมากนะครับทุกคนเยอะเลยแหละ ก็พอเราได้แท่งไฟมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มีอยู่หกสิบแท่งนะครับทุกคนเราก็สามารถทำหมัดได้แล้วครับก็คืออัปเกรดหมัดนะครับผมจะอัปเกรดหมัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการช้าของคลิปนะครับทุกคนก็อัปเกรดหมัดไปทั้งหมดสาม skill เลยนะครับทุกคนก็อัปเกรดไปเลย skill Z แรกอัปเกรดไป อุ้ยเมื่อกี้เสียเท่าไหร่ปะ เมื่อกี้เสียลูกไฟไปเท่าไหร่ห้าใช่ไหม มาอัปเกรดต่อ skill X เสียเจ็ด สวย ไปอัปเกรดต่อ skill C เสียสิบ อุ้ยทั้งหมดมันจะเสียทั้งหมดสิบเท่าไหร่สิบสอง ยี่สิบสองใช่ไหม เออยี่สิบสอง อุ้ยเอาดีได้แล้วอัปเกรดหลังจากนั้นนะครับผมก็มาทำการทดสอบ skill นะครับมันจะแรงขึ้นจริงหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีท่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องขอบอกเลยว่าตอนที่ผมทดสอบมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยก็มีนิดหน่อยอ่ะเอาสรุปมีหรือไม่มีเอาเป็นว่าดูกันเอาเองเลย มันมันแตกต่างมันแตกต่างยังไงเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนเนี่ย มันแรงขึ้นเหรอ ใช่ไหม อ๋อนี่ไง น่าจะแรงขึ้น เกี่ยวกับ damage ด้วยแหละ damage น่าจะแรงขึ้น โอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับผมก็มาฟาร์มภูเขาไฟรัวๆเลยนะครับทุกคนก็คือหาไข่มังกรนั่นแหละเอาจริงไม่รัวหรอกนะเพราะว่าหายากพอสมควรนะผมหาแค่สองคนน่ะก็เอาเป็นว่าผมก็มาฟาร์มไข่มังกรเพื่อจะไป craft ดาบแล้วก็ craft ปืนนะครับทุกคนตามนั้นนะซึ่งผมไม่สามารถทำเผ่าได้ภายในคลิปนี้นะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอ้ยครับได้แล้วนะครับทุกคนไข่ลูกแรกนะครับทุกคนก็คือ dragon egg นะครับทุกคนเออก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับได้แค่อันเดียวนะครับต่อรอบนะครับโอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับผมก็มา craft เป็นดาบนะครับทุกคนก็ craft ดาบเลยแล้วกันนะครับทุกคนอาจจะเป็นแบบเออเอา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 โอเคได้ดาบแล้วนะครับทุกคนเออ โอเคครับได้ดาบแล้วนะครับทุกคนก็ได้ดาบไปที่เรียบร้อยเอ้ยจะพูดซ้ำทำไมวะฮะ ก็ได้ดาบแล้วนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเท่เท่จัดเลย ดูตอนนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราค่อยดูทีเดียวเลยครับทุกคนไปทำปืนก่อนละกันนะเออ โอ้ยครับหลังจากนี้นะครับก็คือผมจะหาภูเขาไฟรัวๆเลยนะครับทุกคน พูดรัวๆอีกแล้วเอาจริงไม่รัวนะครับก็คือหาแค่สองรอบแล้วก็เอาไปทำปืนนั่นแหละ โอ้ยครับได้ไข่มาอีกอันนึงโอเค ไปกันต่อ โอ้ยครับตอนนี้ก็ได้ไข่อีกอันไปที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือได้สองอันแล้วโอเคก็ไปค้าปืนกันเลยไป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 มันจะนานไปแล้ว โอเคครับก็เดินทางมาที่เกาะไฮดราแล้วนะครับทุกคนก็พร้อมที่จะค้าปืนแล้วนะครับทุกคนก็วัตถุดิบนะครับผมก็เตรียมมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็คือพร้อมที่จะค้าปืนแล้วก็กด สาม สอง หนึ่งกดค้าไปเลยยาฮู เราได้ปืนแล้วเอาดี โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็มีปืนแล้วก็ดาบนะครับซึ่ง mastery ของปืนและดาบเนี่ยไว้ค่อย ไปฟาร์มย้อนหลังแล้วกันนะเออ ก็เอาเป็นว่าเราทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับก็ได้ทั้งปืนได้ทั้งดาบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลงคลิปช้านะครับทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ก็ทำมาให้แล้วนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับสำหรับซีรีส์นี้ยาวๆนะครับทุกคนใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายนะครับ